สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามอาจารย์อิ๊ดนะครับ เพิ่นให้ทางช่องมาเป็นครั้งแรก ลาวบอกว่าเลขลาวเข้าตลอดนะครับ เลขออก 5 นาทีได้เลยนะครับ เลขวิ่งเพิ่นเข้าตลอดบ่ค่อยหลุดนะครับ เพิ่นว่าตัวเดียวหางเดียวเลขวิ่ง มื้อนี้มีจับคู่ให้พร้อม ลองไปติดตามว่าเพิ่นให้มาตัวใด ไปติดตามครับ สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องครับ มื้อนี้หมอรวยก็มีแนวทางนะครับ ของอาจารย์อี๊ดนะครับ เพิ่นโทรเข้ามานะครับ ติดต่อหมอรวยเป็นครั้งแรกนะครับ เพิ่นอยากมาแบ่งปันแนวทางให้พี่ให้น้องเอฟซีนะครับ พอดีเพิ่นว่าเพิ่นมีเลขวิ่งนะครับ แม่นๆนะครับ เข้าซุงวดนะครับ เพิ่นว่างวดละโตนะครับ เลขตัวเดียวนะครับ ผู้ใดมีเลขในใจของจะค่อยมาจับใส่เนาะ แต่เพิ่นบอกหมอรวยว่าเลขวิ่งเพิ่นเข้าตลอดนะครับ เข้าตัวเดียว ให้มาตัวเดียวนะครับ เข้าตลอด แต่ว่าก็ลองขอตัวเพิ่นเด่นให้มาเด่นอยู่นะครับ ขอให้มาพร้อมนะครับ สำหรับอาจารย์อี๊ดนะครับ เพิ่นว่าหายากนะหมอรวยว่าซั่นนะครับ ว่าเลขวิ่งจะเข้าตลอดนะครับ เพิ่นว่าของเพิ่นนี่เข้าดี เข้าตลอดเลยล่ะนะครับ บ่รู้ว่าเขาว่าตลอดเพิ่นนี่จักงวดเนาะ เฮาก็ลองไปติดตามรับชมนับหนึ่งใหม่นำเพิ่นในงวดนี้นะครับ เพิ่นว่าให้มาเด่นตัวเดียวนะครับ เลขจับคู่ให้มาลองสองคู่เนาะ ก็ลองติดตามกันเด้อนะว่าเป็นจังไดนะครับ เพิ่นว่าเลขออกแล้วนะครับ บ่เกิน 5 นาทีนะครับ ได้เลยนะครับ สำหรับเลขวิ่งของเพิ่น เอา วันนี้เฮาก็ลองเบิ่งสำหรับอาจารย์อี๊ดเนาะนะครับ ถือว่าเพิ่นให้มาแบบเพิ่นว่ามั่นใจเติบเนาะนะครับ เพิ่นต้องเว้าปานนั้นเนาะ ทางหมอรวยก็ขอนำเสนอเป็นแนวทางครั้งแรกของอาจารย์อี๊ดนะครับ ก็ต้องลองติดตามลองพิสูจน์กันเบิ่งนะครับ สำหรับของเพิ่น ทุกอย่างย่อมพิสูจน์ได้นะครับเนาะ น้ำย่อมบ่กลัวไฟนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นแม่นนะครับ ก็สิสามารถมีผลงานให้เราเห็นต่อไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์อี๊ดหลายที่ให้ความอนุเคราะห์ทางช่องหมอรวยนะครับ ได้นำเสนอแนวทาง เลขวิ่งรัฐบาลไทยนะครับ ตัวเดียวนะครับ แล้วก็เอาเลขจับคู่มาให้สองคู่นะครับ ให้มาบ่หลายนะครับ ลองติดตามนำหมอรวยเบิ่งนะครับ สำหรับอาจารย์อี๊ดลาวนะครับ ก็ถือว่าเพิ่นก็มั่นใจของเพิ่นอยู่นะครับ อิหยังก็บ่คือเฮาทดสอบทดลองเบิ่งนะครับเนาะ วันนี้นะครับเพิ่นก็ให้มาเด่น 3 นะครับ ตัวเดียวเลยนะครับ เด่น 3 ตัวเดียวนะครับ ก็ถือว่าเลขงามเนาะครับ เลข 3 ตัวเดียว ตรงกับลุงจานนะครับ ลุงจานก็ว่าให้ 3 เหมือนกันงวดนี้ ก็ถือว่า ตรงกันถึงสองอาจารย์นะครับ ที่ว่ามั่นใจคักๆนะครับ ลุงจานก็มั่นใจคักงวดนี้ว่า 3 มานะครับ อาจารย์อิ๊ดก็ให้มาคือกัน อิ๊ดนะครับว่า 3 มาคือกันนะครับ แต่ว่าการจับคู่จะคือกันบ่ก็ต้องลองพิสูจน์กันนะครับเนาะ ลองพิสูจน์กันครับว่างวดนี้ อาจารย์อิ๊ดกับลุงจานนี่ ผู้ใดจับคู่ถูกเนาะ เลขตรงกันบ่นะครับ ก็ลองพิสูจน์นะครับเนาะ เอา ยังก็บ่สู้พิสูจน์หรอกนะครับเนาะ เพิ่นให้วิ่ง 3 นะครับ ตัวจับให้มาก็มี 33 นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ 33 เป็นเลขเบิ้ลนะครับ เลขเบิ้ลนะครับ 33 เลขเบิ้ล แล้วก็มี 39 นะครับ ตัวหนึ่งให้มาคือกันนะครับ เลข เป็นเลข 39 นะครับเนาะ ก็ถือว่าลุงจานให้มานะครับ ตรงกับลุงจานตัวนี้นะครับ เอาลองเบิ่งพี่น้อง เลขตรงกัน ก็น่าจะเพิ่มความมั่นใจนะครับ ให้พี่ให้น้องคือกัน เอามาเบิ่งของอาจารย์อิ๊ดกันครับ ว่าอาจารย์อิ๊ดเพิ่นจะให้ตัวใด ตรงกับลุงจาน ของอาจารย์มีตัวใดก็ลองไปเทียบใส่กันได้นะครับ หรือพี่น้องมีตัวในใจนะครับ สำหรับเลข 3 นะครับ อาจารย์อิ๊ดเพิ่นว่าของเพิ่นนี่เข้าดี เข้าเกือบทุกงวดนะ ก็เลยมาแบ่งปันนะครับ ก็ลองไปรับชมเบิ่งนะครับ สำหรับอาจารย์อิ๊ดนะครับ เพิ่นมั่นใจของเพิ่นอยู่นะครับ เอานะครับ ขอโชว์ผลงานครั้งแรกนะครับ สำหรับอาจารย์อิ๊ดเนาะ อ่ะ พี่น้องรับชมนะครับ เลขนะครับ 39 นะครับ ให้มา 3 นะครับ เพิ่นว่าวิ่ง เลขวิ่งเข้าตลอดเพิ่นว่านะครับ ให้มา 39 33 ขอตัวเด่นเพิ่นมานำนะครับ เพิ่นให้มา 39 กับ 33 สำหรับอาจารย์อิ๊ดในวันนี้ก็ลองเบิ่งพี่น้องนะครับ ยังก็สามารถพิสูจน์ได้นะครับ ต้องทดลองต้องชมนะครับ ชมมาแล้วก็ค่อยพิสูจน์กันเนาะ สำหรับอาจารย์อิ๊ดนะครับ เลขวิ่งตัวเดียวหางเดียว เข้าทุกงวดว่าซั่นนะครับ งวดนี้ก็ให้หมอรวยมาเป็นครั้งแรกนะครับ ลองติดตามกันเบิ่งนะครับ ผู้ใดมักเลขวิ่งเนาะ ก็น่าสิมีผู้ที่ได้ตรงกันบ่ ก็ลองพิสูจน์กันเบิ่งนะครับ เข้ากับไผแน่นะครับ เอาตามนี้นะครับ สำหรับอาจารย์อิ๊ดให้ 3 เด้อนะครับ เข้าตลอด จับ 39 33 ขอให้โชคให้หมานสุผู้สุคนนะครับ สำหรับอาจารย์อิ๊ด ครั้งแรกก็น่าจะแหกหมานเนาะ ก็คอยติดตามกันครับ